การพร้อมนะครับ จับเวลาครับ
ก้าวสู่ปี ยี่สิบเอ็ด การทำงาน พวกเราสร้างกิจกรรมเด่นเป็นประจักษ์หลอมดวงใจคน TO BE สานใยรัก ไม่เคยพักเพราะพวกเราเลือก TO BE
เราก้าวสู่ระดับทองอย่างมั่นใจ เพราะพวกเราสร้างกิจกรรมจนก่อเกิดนวัตกรรม
พวกเราชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนห้วยราชพิทยาคมจังหวัดบุรีรัมย์สวัสดีค่ะ
ชมรมพระประธานชมรม
กองข่าวเหรัญญีบอสอบข้าราชการสู่เพื่อนใจ
ด้วยพระปณิธานจากองค์ประธานโครงการ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ที่ทรงเล็งเห็นถึงปัญหายาเสพติด ที่มีต่อเยาวชนไทย จนก่อเกิดโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด TO BE NUMBER ONE พวกเราได้มีโอกาสเฝ้ารับเสด็จอย่างใกล้ชิด ยิ่งใจพวกเรารักทูลกระหม่อม
เวลานั้นทูลกระหม่อมทรงพระเสด็จ ยี่สิบ ปีที่พวกเราตั้งใจทำงานอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เราตั้งเป้าหมายก้าวสู่ระดับทองระดับเพชรและระดับยอดเพชร
เพราะพวกเรา
เป็นหนึ่งในวัยรุ่นยาเสพติด
ใช่ค่ะเราใช้ระยะเวลาในการดำเนินงานชมรม TO BE NUMBER ONE ก้าวสู่ปีที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ มีการจัดตั้งชมรมที่มีคณะกรรมการตามองค์ประกอบที่ครบถ้วน มีคำสั่งที่ระดับจังหวัดระดับอำเภอระดับชมรม ปัจจุบันเรามีสมาชิกทั้งหมด สองพันสามร้อยหกสิบสอง คน มีการจัดเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบ แยกเป็นแฟ้มประวัติและมีรูปติดอย่างชัดเจนค่ะ
ค่ะเรายึดหลักการทำงานโดยเยาวชนเพื่อชนเด็กน้ำใหญ่หลวงเรามีแผนการดำเนินงานระยะสั้นระยะกลางและระยะยาว โดยมีกิจกรรม วัตถุประสงค์ ระยะเวลาการดำเนินงาน กลุ่มเป้าหมายผู้รับผิดชอบ งบประมาณที่ครบถ้วน โดยมี สามสิบห้า โครงการ หกสิบ กิจกรรม
เราดำเนินงานตามหลักสามเก้ากที่หนึ่งกรรมการแบบเป็นสามกลุ่มหนึ่งคณะกรรมการที่ปรึกษากิตติมศักดิ์นำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ท่านชัยวัฒน์ จึงธีรพงศ์และคณะกรรมการที่ปรึกษาพลโรงเรียนนำโดยท่านผู้อำนวยการสัพพสิริชอชัยพัฒน์และคณะครู
สองคณะกรรมการชมรม TO BE NUMBER ONE ประกอบไปด้วยประธานชมรมประธานชมรมและคณะอนุกรรมการฝ่ายต่างๆ โดยประธานชมรมได้จากการเลือกตั้งคณะกรรมการชมรมได้จากการแต่งตั้งและในแต่ละรุ่นมีวาระดำรงตำแหน่งคราวละหนึ่งปีและที่สำคัญพวกเรายังได้เป็นคณะกรรมการชมรมรุ่นที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ
ค่ะเรามีการประชุมทุกเดือนยังมีผู้เข้าประชุมไม่น้อยกว่าสองในสาม
ข้อที่สองกองทุน เรามีบัญชีที่มีเงินหมุนเวียนเพื่อใช้ในกิจกรรมต่างๆ ในชื่อของชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนห้วยราชพิทยาคม เรามีการเบิกจ่ายสองในสาม
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มียอดเงินจำนวน ห้าแสนหกหมื่นห้าพันแปดร้อยห้า บาท สิบหก สตางค์ และมียอดเงินคงเหลือในบัญชีจำนวน หกหมื่นแปดพันสี่ร้อยสิบแปด บาท สิบหก สตางค์
มีระเบียบการเบิกจ่ายที่ชัดเจนได้รับเงินสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและภาคเอกชน โดยแบ่งสัดส่วนได้ดังนี้ค่ะ
จากการหารายได้จำนวน สามสิบห้าจุดสองหกเปอร์เซ็นต์โดยการจำหน่ายสินค้าต่างๆภายในโรงเรียน และกิจกรรมที่เราทำอย่างต่อเนื่อง จนสร้างนวัตกรรมด้านกองทุนนั่นก็คือ
เบียร์สารลาปีใหม่ เราได้ตกผลึกการทำงานเป็นปีที่ เก้า โดยได้นำเงินงานประสานงานเครือข่ายมาทำกิจกรรมร่วมกัน ประกอบไปด้วยกิจกรรมรวมพลคน To Be To Be สร้างสุข To Be Safe Sex Save Life To Be Award และกิจกรรม To Be นำโชค ผลที่ได้รับคือมีเงินเข้าชมรมไม่น้อยกว่า หนึ่งแสน บาท เครือข่ายได้ทำกิจกรรมร่วมกัน สมาชิก To Be Number One
มีความสุขและรายได้โดยสองมาจากการสนับสนุนจากภายนอกจำนวน ห้าสิบสามจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ และรายได้โดยสารมาจากโรงเรียนสนับสนุนจำนวน สิบเอ็ดจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ครับ
ข้อที่ สาม กิจกรรม เรามีกิจกรรมที่เพียงพอและตรงตามความต้องการของสมาชิก มีการประเมินโครงการทุกโครงการในการทำกิจกรรมพบว่าสมาชิกพึงพอใจร้อยละ เก้าสิบจุดสามศูนย์
โครงการใครติดยายกมือขึ้น เราได้ตรวจปัสสาวะให้กับนักเรียนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม่พบผู้ติดสารเสพติดค่ะ
จากผลงานในรอบปีที่ผ่านมาได้สรุปให้ทราบทุกโครงการผ่านทางวารสารของชมรม To Be Number One โรงเรียนห้วยราชพิทยาคมและสามารถแยกตามยุทธศาสตร์ได้ดังนี้เลยครับ
ยุทธศาสตร์ที่หนึ่งการรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเรามีกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดมีการจัดนิทรรศการทางภายนอกและภายในโรงเรียนและที่สำคัญนะคะเราได้สวมเสื้อ To Be Number One ทุกวันพฤหัสบดีครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
และนอกจากนี้เรายังได้ไปสร้างกระแสนิยมตามยุทธศาสตร์ที่หนึ่งไม่น้อยกว่า ห้าสิบ ครั้ง มีการจัดกิจกรรมผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงประเทศไทยจังหวัดบุรีรัมย์ภายใต้ชื่อของรายการ ตื่นสายไวที ทุกวันเสาร์ตลอดทั้งปีครับ
ผลจากการดำเนินงานของยุทธศาสตร์ที่ หนึ่ง พบว่าสมาชิกชมรม To Be Number One โรงเรียนห้วยราชพิทยาคม ได้รณรงค์และสร้างกระแสนิยมที่ต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เราได้ไปสร้างผลงานภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่ชมรม โรงเรียน และจังหวัดบุรีรัมย์อย่างต่อเนื่อง
อย่างต่อเนื่องยุทธศาสตร์ที่สองการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชนเรามีห้องศูนย์เพื่อใจ To Be Number One ที่กว้างขวางที่ปฏิบัติงานตามหลักการปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา อี คิว และจัดกิจกรรมตามมาตรฐาน
ของ
เป็น
เรา
เรามีคณะกรรมการชมรมอย่างต่อเนื่องจากรุ่นสู่รุ่น มีทีมให้คำปรึกษาในรูปแบบ To Be พี่ช่วยน้องเพื่อนช่วยเพื่อน มีการให้คำปรึกษาผ่านโซเชียลของพวกเราค่ะ
เราได้จัดอบรมให้กับสมาชิกตามยุทธศาสตร์ที่สองครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่น้อยกว่า สิบ ครั้ง และนอกจากนี้เรายังได้ส่งแกนนำไปสร้างประสบการณ์ในกิจกรรม To Be Number One Camp
เรามีการให้คำปรึกษาและเก็บรวบรวมสถิติผู้เข้ารับคำปรึกษาอย่างต่อเนื่อง พบว่ามีผู้เข้ารับคำปรึกษาด้านการศึกษาต่อมากที่สุด จนเป็นที่มาของนวัตกรรม
สี่ จี Model
ประกอบไปด้วย G ที่หนึ่ง Good Study Group กลุ่มเรียนดี G ที่สอง Group Middle กลุ่มเรียนปานกลาง G ที่สาม Group Soft กลุ่มอ่อน G ที่สี่ Group Not Study กลุ่มไม่เรียนต่อ ผลที่ได้รับคือทำให้สมาชิกเข้าใจทางเลือก และเป้าหมายในการดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องค่ะ
ค่ะดังนั้นเราจึงจัดค่าย To Be วิชาการไม่น้อยกว่า สาม ครั้ง และ To Be Two Portfolio เพื่อเข้าศึกษาต่อในระบบ ที แคท ส่งผลให้พี่สอบติดมหาวิทยาลัยที่ใช่คณะที่ชอบ และในปีนี้สามารถสอบติดมหาวิทยาลัยต่างๆคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบจุดหนึ่งหนึ่ง ในรอบ Portfolio
เรามีหลักสูตร To Be Number One นวัตกรรมสู่การเรียนรู้ To Be Number One ที่มีการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรสถานศึกษาที่มีผลการเรียนมาแล้ว ห้า ปีการศึกษา โดยจะทำหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนตามหลักก ที่ว่าโรงเรียนห้วยราชพิทยาคมคือโรงเรียน TO BE NUMBER ONE ผลที่ได้รับคือผู้เรียนสามารถนำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ และเครือข่ายที่ได้รับการถ่ายทอด สามารถนำไปพัฒนาชมรมของตนเองได้ครับ
ค่ะจากการดำเนินงานของยุทธศาสตร์ที่สองพบว่าสมาชิกทุกคนมีความภาคภูมิใจ สร้างสรรค์กิจกรรมที่แปลกใหม่ มีภูมิคุ้มกันทางจิตใจ มั่นใจและห่างไกลยาเสพติด
หยุด หยุด ยุทธศาสตร์ที่ สาม การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เราได้ไปร่วมสร้างและพัฒนาเครือข่ายเก่าให้มีความเข้มแข็งจำนวน สามสิบสี่ ชมรม และเราก็ยังได้ไปขยายเครือข่ายใหม่เพิ่มในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน หก ชมรม
และนอกจากนี้เรายังเป็นแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทั้งในจังหวัดและต่างจังหวัดจำนวน สามสิบเก้า ชมรม โดยมีรูปแบบการขยายเครือข่ายหน่วยนวัตกรรมของพวกเรานั่นก็คือ เอช อาร์ พี Model
H Help คือการให้ความช่วยเหลือ เราจะช่วยเหลือและให้คำปรึกษาเครือข่ายที่เราได้ไปขยายด้วยนะคะ
อาร์ represent คือการเป็นตัวแทน เราจะแสดงให้เครือข่ายถึงความเป็นต้นแบบของพวกเรา
P พันที่สิบเอ็ดคือการให้ความร่วมมือ เราจะส่งเสริมให้กับทุกเครือข่ายของเรา ได้เข้ารับการแข่งขันในระดับต่างๆ และผลที่ได้รับคือเครือข่ายได้ทำงานร่วมกัน เกิดมิตรภาพความสัมพันธ์ในการทำ To Be Number One ที่ยั่งยืน
และในปีนี้เรายังได้ส่งเครือข่ายประเภทสถานศึกษาเข้าร่วมการแข่งขันในระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบไปด้วยกลุ่มต้นแบบโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคม
กลุ่มดีเด่นโรงเรียนภัทรบพิตรโรงเรียนตลาดโพพิทยาคม และโรงเรียนโนนสุวรรณพิทยาคม
ประเภทชุมชน ชุมชนบ้านสนวนในกลุ่มดีเด่น
เราได้รับการสนับสนุนจากอำเภอห้วยราชเป็นอย่างดีจนได้ประสบความสำเร็จไปพร้อมกันเลยครับ
ค่ะเราบูรณาการการทำงานร่วมกับเครือข่ายเช่น เครือข่าย To Be Number One ไม่ทอดทิ้งกัน การเตรียมความพร้อมเพื่อเข้าแข่งขันในกิจกรรมของ To Be Number One ทุกประเภท และเรายังได้เข้าร่วมทำ เอ็ม โอ ยู ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สามสิบเก้า ชมรมจ้า
เราได้รับโอกาสจากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดบุรีรัมย์ให้จัดค่ายพัฒนาแกนนำจำนวน สาม ค่าย ค่ายละ สิบแปด โรงเรียน เพื่อให้เครือข่ายได้เป็นแบบอย่างการดำเนินงานชมรมที่ถูกต้อง
แค่นี้ยังไม่พอ เรายังได้ไปศึกษาดูงานชมรม To Be Number One ที่มีคุณภาพจำนวน สิบเจ็ด ชมรม และต้อนรับคณะที่มาศึกษาดูงานจำนวน สอง แห่ง
ความภาคภูมิใจของพวกเรา
ความภาคภูมิใจของพวกเรา
เราได้รับแปดถ้วยพระราชทานประกอบไปด้วย สองถ้วยพระราชทานชมรม To Be Number One ระดับประเทศ
สามถ้วยพระราชทาน To Be Number One Team Dance Style Thailand Championship ระดับประเทศ
ชมรมของเราได้มี TO BE NUMBER ONE ไอดอลเก้าพี่ต้องในสนธิยาเอกคงศรีและไอดอลสิบพี่ต้าในเจษฎาพรใจกล้าได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานเยาวชนต้นแบบเก่งและดี TO BE NUMBER ONE ไอดอลสิบหกสุดท้ายระดับประเทศ
และรางวัลพระราชทานบุคคลดีเด่นหนึ่งถ้วยพระราชทานระดับประเทศ
และดิฉันได้เข้าทำงานชมรม To Be Number One ตั้ง